อุปสรรคเป็นกำแพงถ้าทุกคนมองว่าอุปสรรคนี้เป็นกำแพงคนนั้นก็จะหยุดทำงานไปแล้วค่ะแต่ว่าหนูมองอุปสรรคนี้เป็นบันไดค่ะบันไดจะทำให้เราขึ้นสูงได้ถ้าเราคิดว่าอุปสรรคนี้เป็นบันได เราก็ต้องก้าวขึ้นใช่ไหมคะถ้าเราก้าวขึ้นเราก็ไปถึงที่สูงไม่ใช่หรอคะค่ะเพราะว่าอุปสรรคในเรื่องงานของ อุปสรรคเรื่องงานนี้จะเป็นอุปสรรคบันไดค่ะไม่ใช่กำแพงค่ะถ้าเป็นกำแพงหนูก็หยุดไปนานแล้ว แล้วที่หนูทำงานที่ successmore แล้วหนูทำงานขยันมากแล้วก็ทำงานแบบที่ upline สอนแบบที่หนูเรียนรู้มาแล้วหนูได้อะไรคะหนูได้ชีวิตที่ดีขึ้นค่ะจะมีชีวิตที่ดีจะมีสุขภาพดีขึ้นแล้วก็หนูพูดได้หนูสอนให้ได้หนูส่งต่อความสำเร็จให้กับทีมของหนูแล้วก็จะมี time freedom จะมี financial freedom แล้วก็จะมี luxury vacation ด้วยค่ะที่บอกว่าเรามีสุขภาพดีขึ้นเพราะอะไรเพราะ successmore มีสินค้าดีค่ะมีสินค้าที่ดีสุขภาพมีสินค้าที่ดีมากแล้วสุขภาพ sorry สินค้านี้หนูก็ใช้ด้วยตัวของหนูเองค่ะก่อนตอนแรกหนูก็ไม่ใช่แบบนี้ที่หน้าของหนูก็จะมีแบบว่าหนูแพ้น้ำที่บ้านเกิดของหนูค่ะจะมีเป็นรอยเป็น ค่ะเป็นรอยที่หน้าแต่หนูที่นี่ก็ใช้ฟิลิมอร์กับคอลลาเจนค่ะก็วันนี้ได้สวยขึ้นแล้วใช่ไหมคะ สวยไหมคะ ค่ะเพราะว่า successmore สินค้า successmore เองค่ะเพราะอย่างนั้นแล้วก็มี สินค้า successmore ดีหนูก็อยากจะบอกหนูก็อยากจะเล่าให้หนูก็อยากจะบอกอีกค่ะไม่ใช่หนูคนเดียวที่สุขภาพดีขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้น หนูแล้วก็คุณแม่ของหนูก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะถ้าไม่มีสินค้า successmore ก็จะพูดไม่ได้ค่ะวันนี้หนูคงไม่ได้อยู่กับแม่แล้วค่ะเพราะว่าแม่เป็นคนที่ป่วยหนักมากเป็นคนที่สุขภาพไม่ดีก็ต้องหนู จากที่หนู ใช้สินค้าด้วยตัวหนูแล้วหนูก็ต้องให้แม่ใช้ด้วยแม่ก็ใช้แล้วก็ดีขึ้นถ้าดีขึ้นสินค้าหนูก็ใช้ขึ้นใช้ไปเยอะมีตังเยอะดีไหมคะ ดีค่ะค่ะแบบนั้นเราก็ต้องใช้สินค้าด้วยค่ะถ้าเราใช้สินค้าแล้วทุกคนก็จะรู้ว่าสินค้านี้สุข คุณภาพดียังไงแล้วก็จะดีสุขภาพดีขึ้นยังไงทุกคนก็ใช้ทุกคนรวยไม่ดีหรอกนะ ค่ะ แล้วก็อันนี้หนูเป็นรายได้ financial freedom จาก successmore ค่ะ จะมีรายได้ที่สูงสุดก็700,000 บาทค่ะ ค่ะ 700,000 บาทต่อเดือนแล้วก็จะมีรายได้สะสมมี 5 ล้านบาทค่ะ ค่ะ ตอนแรกหนูก็เป็นชีวิตแบบนี้ ต้องเป็นคนที่แปลภาษา ถ้ามีงานเราก็ต้องไปแปลแล้วถ้ามีงานเราไปแปลภาษา แต่ว่าความรับผิดชอบเยอะมาก เรารวยได้จากงานนี้ แต่ว่าเราเกษียณไม่ได้ค่ะ successmore วันนี้หนูมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าพ่อแม่ของหนูก็ภูมิใจมาก แล้วก็ดีใจมาก สุขภาพก็ดีขึ้นค่ะ หนูได้จาก successmore อะไรก็จะมี แล้วก็luxury book vacation ด้วย จะได้ไปเที่ยวมาแล้วญี่ปุ่น แล้วก็ไปเที่ยวมาแล้วเชียงไฮ้แล้วจะมีอีกหลายๆทริปหนูก็จะไปด้วยค่ะ successmore ก็จะมีที่เราจะเป็นบริษัทที่ให้แบบว่าเราชีวิตเราดีขึ้น แล้วก็คนที่มีชีวิตดีเขาอยู่ยังไง ไปยังไง นอนยังไง แล้วก็ได้รู้จาก successmore ค่ะ แล้วก็ได้มีเกียรติไปร่วมงาน Success Night Party ด้วย เพราะว่าหนูก็ได้มีชีวิตดีๆ มาในวันนี้ เพราะว่าก็มีบริษัทดีๆ แบบบริษัทมีแบบบริษัทดีๆที่มีคุณหมอดีๆ แล้วก็ผู้ก่อตั้งบริษัทดีๆ ได้เปิดโอกาสแบบนี้มาให้ค่ะ เพราะอย่างนั้นหนูก็อยากจะขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะ